ตีนกูนะคู่กอกสมห้องนะ
มือใดก็ได้เฮ้ย มือใดก็ได้
มึงอย่ากวนตีนกูให้มากนะคู่กอกสมห้องนะ
มึงอย่านะมึงนะ มึงอย่านะเฮ้ยกูได้เป็นคนแต่งระบบให้ มึงอย่านะ มึงอย่าเรื่องมากนะ มึงอย่าเรื่องมากนะ
มึงอย่ากวนตีนกูได้ทั้งสองคนนะแม่นเมิดว่าซัว มึงอย่านะกูบอกก่อนนะ
มึงอย่านะกูบอกอะ มึงอย่านะ มึงอย่านะเฮ้ยกูบอกอะ มึงอย่านะ เคลื่อนกูโหลดมาได้แล้วเนี่ย
มึงอย่ากวนตีนให้มากนะกูบอกนะ มึงอย่ากวนตีนนะกอกสมห้องนะ กูไล่มาตั้งแต่อาหารกลางวันมาเด้อ
มึงเงียบ คุยเอ้ย โยแม่งคนละมองแม่งไว้ระบบ สุบคุย ยันแปะไง พวกควาย